ค่ายดังเฉลยแล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนตัวขุนชานนท์เหตุเพราะว่าชักกลางกอง พระเอกจอเสียบแทนค่ะ ต้องบอกเลยกรณีที่เจ๊มอย108นั้นนะคะ ออกมาโพสต์เกี่ยวกับพระเอกชักกลางกองถ่าย จนทีมงานงงค่ะ โดยสิ่งที่กูคิดไว้เนี่ยก็ใช่ด้วยพระเอกชักกลางกอง จนทีมงานงงว่าเนี่ยโดนอาถรรพ์ของเขาหรือเปล่า ล่าสุดโดนปลดละเด้อ ตอนนี้เองก็นึกว่าป่วยจะพาไปหาหมอก็ไม่ไปสุดท้าย อ้าว เทกองบ้างมาสายบ้าง แต่ทีมงาน don't care ค่ะ เพราะคิดจะปลดอยู่แล้วพ่อเอ้ย งานนี้นะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าผู้บริหารค่ายอาริยาฟิล์มเผยว่าตอนแรกเนี่ยได้น้องขุนชานนท์มาเล่น ก่อนจะรับไม้ต่อเป็นพี่แจ็ค พอดีว่าคิวน้องน่ะเขาป่วย ทีมงานเห็นว่าน้องเขาตาลอยๆ สักพักน้องเขาก็ปากเบี้ยวชัก ก็หงายท้องไปเลย ทางเราก็เลยต้องเปลี่ยนคุยกับน้อง น้องเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนผีเข้า แต่หนังเราต้องถ่ายต่อ ก็เลยได้พี่แจ็คมาช่วย ก็เป็นการยืนยันแล้วค่ะว่าหนุ่มคนนั้นที่มีปัญหาไม่ใช่ใครแล้วค่ะ คือขุนชานนท์ที่มีปัญหานั่นเองแหละค่ะ แต่อย่างไรแล้วจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรือปัญหาส่วนตัวก็คงต้องรอติดตามสำหรับการชี้แจงในครั้งนี้ ไม่แน่ในอนาคตเจ้าตัวอาจจะออกมาเปิดเผยได้ฟังแล้วค่ะว่าเป็นเพราะอะไร รอติดตามกันค่ะ